สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการสู้กับภัยนะคะรายการที่ทำให้คุณรู้วิธีการสู้กับภัยค่ะอยู่กับดิฉันนิติสารในเขียวพร้อมด้วยคุณจิรวรรณประสมทรัพย์ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังคงต้องติดตามสถานการณ์ทางภาคใต้รวมถึง
ค่ะ
การเร่งกู้โบกี้รถไฟนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการวางระเบิดเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งวันนี้การดำเนินการเก็บกู้ซ่อมแซมรางรถไฟก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ
อืมค่ะ ใช่นะคะ อืมค่ะ ใช่นะคะก็ซึ่งสามารถที่จะมีการเปิดนะคะให้บริการเนี่ยเต็มรูปแบบได้แล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะโดยในวันนี้เองนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงก็ได้มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเพิ่มการดูแลรักษาความปลอดภัยภายในขบวนรถยนต์ด้วยนะคะที่เดินทางออกมาจากสถานีรถไฟยะลานะคะส่วนเรื่องของการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นทางเจ้าหน้าที่การรถไฟก็ได้เร่งซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดทั้งรางรถไฟและการกู้โบกี้รถไฟนะคะก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยการซ่อมแซมแล้วก็กู้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยก็คาดการว่าจะสามารถเดินรถได้ตามปกติด้วยโดยทางด้านนายชาวนะชุมนุมพันธ์ในสถานีรถไฟยะลาเองนะคะก็บอกว่าตอนนี้ได้มีการเร่งรัดในการซ่อมแซมส่วนที่เสียหายแล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีการกู้โบกี้รถไฟเสร็จสิ้นซึ่งการเข้าไป กู้ทางรถไฟรวมถึงโบกี้นั้นก็ทำไปด้วยความลำบากนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะทางเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเจ้าหน้าที่การรถไฟก็ได้มีการประชุมหารือและปรับแผนในการดูแลรักษาความปลอดภัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่เจ้าหน้าที่ของการรถไฟแล้วก็ผู้โดยสารรถไฟเพื่อให้เกิดความปลอดภัยก่อนที่จะเปิดเดินรถตามปกตินะคะส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ติดตามคลี่คลายคดีสำคัญความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นระบุนะคะว่ากลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุในครั้งนี้อาจจะมีด้วยกันสามกลุ่มค่ะคือกลุ่มของนายอับดุลฮัสซัน
อืมค่ะ ค่ะ
ศรีกะนะคะแล้วก็กลุ่มมะซูเพียนยะกูมอนะคะแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของนายสแปอิงอูเซงนะคะซึ่งทั้งสามกลุ่มนั้นก็เคยร่วมกันก่อเหตุวางระเบิดคาร์บอมและจักรยานยนต์บอมในพื้นที่อำเภอรือเสาะมาแล้วหลายครั้งด้วยค่ะ
อืมนะคะขณะที่ทางด้านพลตำรวจตรีพีระบุญเลี้ยงนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีเหตุจักรยานบอมนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของการระเบิดรางรถไฟที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเหมือนกันอันนี้ก็มีความคืบหน้าเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าจากที่มีการพบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะเชื่อว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับกรณีของคาร์บอมที่ถนน
ค่ะ ค่ะ
รวมมิตรนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาด้วยโดยทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเองนะคะก็บอกว่าหลังจากที่ได้ดูแผนประทุษกรรมในที่เกิดเหตุและก็เส้นทางคนคนร้ายแล้วเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุคาร์บอมบนถนนรวมมิตรนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาด้วยซึ่งขณะนี้ทางเจ้าที่ตำรวจก็อยู่ในแนวทางการสืบสวนกำลังรอผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะแล้วก็มีจากกองพิสูจน์หลักฐานที่สิบของจังหวัดยะลาด้วยนำมาเปรียบเทียบขยายผลโดยขณะนี้ได้มีการกำชับสั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนให้ลงพื้นที่แกะรอยจากภาพขอกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายตามเส้นทางของกลุ่มคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุอาจจะต้องขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานสักระยะหนึ่งก่อนจะมีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ หลักฐานสำคัญนะคะที่ได้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ก็พอจะทราบแล้วนะคะว่าใครเป็นคนลงมือแล้วก็
ค่ะ
มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดกี่คนนะคะคุณเอริสา
อืม นะคะ ก็เรียกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็มีการเชื่อมโยงไปถึงกรณีคาร์บอมที่ถนนรวมมิตรอย่างที่บอกไปโดยมีการออกหมายจับนะคะในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยออกหมายจับนายฮัมดีสะอะที่เชื่อมโยงกับคนร้ายที่ทำระเบิดคือนายไซฟุตเลาะซาฟุนะคะที่เกี่ยวข้องกับนายไฟซอลฮายีสมาแอร์ผู้ต้องหารอบวางระเบิดที่สนามบินหาดใหญ่ด้วยซึ่งก็อาจจะมีการเชื่อมโยงกันนะคะในแนวร่วมในตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาซึ่งเป็นแนวร่วมกลุ่มใหม่โดยมีนายรออิดอเลาะเป็นแกนนำในการก่อเหตุครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวให้เวลาเจ้าหน้าที่นะคะทั้งทหารตำรวจนั้นได้ดำเนินการล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
อืม ค่ะ อืม ใช่ นะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้ก็เรียกว่ามีการขยายผลแล้วก็เชื่อมโยงไปหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องครั้งนี้แล้วด้วยนะคะค่ะไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้เราก็เกาะติดกันอยู่เรื่องของน้ำเน่าเสียบริเวณพื้นที่อ่าวไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เมื่อวานก็เป็นเรื่องของสมุทรสาครใช่ไหมคะที่ไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมาเร่งแก้ไขปัญหานะคะเพราะว่าผู้เพาะเลี้ยงปลากระชังแล้วก็หอยแครงหอยแมลงภู่เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากล่าสุดมาวันนี้นะคะที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะได้มีตัวแทนนะคะเป็นประธานสหกรณ์ประมงแม่กลองจังหวัดจำกัดนะคะเป็นประธานในการประชุมหารือกับปัญหากับชาวประมงนะคะที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับปัญหาน้ำทะเลเน่าเสียเพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการกดดันภาครัฐนะคะก็มีผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงชายฝั่งทั้งผู้เลี้ยงหอยแครงหอยแมลงภู่นะคะปลาทับทิมปลากระพงขาวและประมงพื้นบ้านที่จับหอยกระปุกหอยหลอดในจังหวัดสมุทรสงครามเข้าร่วมประชุมนะคะโดยทางผู้เลี้ยงหอยแครงรายหนึ่งนะคะคุณมนเทียนพุ่มชะเอมบอกว่าตนเองนั้นลงทุนเงินลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะคะเลี้ยง
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
เพาะเลี้ยงหอยแครงเนี่ยมาได้แปดเดือนและกำลังจะจับขายในอีกสองวันเท่านั้นแต่ว่าต้องมาเจอกับปัญหาน้ำเสียทำให้หอยแครงนั้นตายหมดเลยค่ะอยากให้ทางรัฐนั้นช่วยเหลือเรื่องของเงินชดเชยมาเป็นทุนในการเลี้ยงหอยแครงชุดใหม่ด้วย
อืมนะคะซึ่งทางด้านนายมงคลสุขเจริญนะคะประธานสหประมงแม่กลองจำกัดเองก็บอกว่าเหตุการณ์น้ำทะเลเน่าเสียครั้งนี้ทำให้ผู้ทำประมงได้รับความเดือดร้อนซึ่งก็คาดว่าตัวเลขรวมๆที่ผู้เสียหายทั้งหมดน่าจะมีอยู่ประมาณสามร้อยรายนะคะน่าจะมีมูลค่าความเสียหายตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยล้านบาทด้วยซึ่งขณะนี้ก็หวังว่าทางจังหวัดจะประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ทราบข่าวมาว่าทางกรมบัญชีกลางยังทักท้วงในการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติอยู่แต่อย่างไรก็ตามนะคะจะมีการทำหนังสือเสนอผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงสมุทรสงครามต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันคุณเอริสาเพราะว่าในช่วงที่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงไปเนี่ยเขาไปพบรอยร้าวของสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักชลสิทธิ์นะคะรอยแตกเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็มีเยอะพอสมควรนะคะแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็เป็นห่วงกันว่า
ค่ะ ใช่นะคะ
เวลาสัญจรไปมาบนสะพานเนี่ยมันจะมีผลกระทบตามมาหรือเปล่านะคะเพราะว่ารอยแตกนั้นก็ กลัวว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นอย่างภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือรอยแตกอันนี้นะคะที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
มันเกิดขึ้นจาก ช่วงที่น้ำลดลงไปแล้วก็มีเรือนะคะมีเรือขนส่งสินค้าเนี่ยที่สัญจรไปมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยได้ไปกระแทกเข้ากับต่อหม้อสะพานแล้วก็ทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นมานะคะซึ่งชาวบ้านนั้นต้องการให้ทางการเข้ามาตรวจสอบดูว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
รอยร้าวดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการใช้งานของสะพานหรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณสุรเชษฐ์
อืม ค่ะ ค่ะ
ขออภัยค่ะกระทรวงคมนาคมนะคะคุณสุรเชษฐ์ชัยโกศลได้ลงมาตรวจสอบนะคะลงเรือแล้วก็ตรวจสภาพลำน้ำป่าสักแล้วก็ดู รอยแตกร้าวดังกล่าวนี้ด้วยนะคะ
อืม นะคะเพราะตอนนี้เองเนี่ยชาวบ้านก็เกรงว่าหากรถขับสัญจรไปสัญจรมาเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นมีผลต่อระบบโครงสร้างหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะคะอย่างที่คุณจิรวรรณบอกไปคือทางด้านที่ปรึกษามนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยเดินทางไปตรวจสอบดูนะคะก็เห็นบอกว่าโครงสร้างของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากรอยแตกร้าวเนี่ยไม่น่าจะมีผลกระทบต่อการสัญจรไปสัญจรมาของรถรานะคะที่วิ่งข้ามบนสะพาน
ค่ะ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าพระยาตรงป่าสักตรงนี้ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเห็นบอกว่าเพื่อความไม่ประมาทค่ะก็จะได้มีการประสานงานให้ทางกระทรวงคมนาคมสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สองสาขาอยุธยาสำนักงานแขวงการทางอยุธยาเข้าตรวจสอบสาเหตุและก็แนวทางในการแก้ไข อย่างเร่งด่วนแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้เพื่อไม่ให้รอยร้าวขยายไปมากกว่านี้และเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถยนต์บนสะพานรวมถึงการใช้เรือที่อยู่ด้านล่างสะพานด้วยก็จะมีการรีบเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสะพานดังกล่าวนี้นะคะก็อยู่บริเวณทางออกไปทางภาคเหนือค่ะช่วงถนนสายเอเชียเส้นทางขาขึ้นภาคเหนือตรงเขตตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ค่ะ
ก็ชาวบ้านก็เรียกร้องมาแหละว่าให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยไปตรวจสอบนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ที่ดูจากรอยแล้วเนี่ยคุณจิรวรรณ
อืม มันเป็นช่วงรอยต่อพอดีเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้
ใช่นะคะ
รอย
อืม
รอยแตกรอยร้าวนั้นมาเกิดขึ้นในช่วงรอยรอยต่อของสะพานแต่ว่าตอหม้อเนี่ยยังไม่มีผลกระทบยังอยู่นะคะแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ยังอยู่ ใช่นะคะ
ก็ธรรมดาแหละนะคะชาวบ้านที่เขาใช้เส้นทางสัญจร
นะ ค่ะ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักเนี่ยก็อาจจะกลัวว่าจะมีผลกระทบในอนาคตหรือเปล่า
อืม ค่ะ ถ้าที่ฉันเป็นชาวบ้านที่อยู่ในแถวนั้นแล้วก็สัญจรผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
ก็คงกลัวเหมือนกันนะคะก็คงต้องรอเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐด้วย
อืม ค่ะ
ลงไปดูนิดหนึ่งว่ามันมีผลกระทบต่อโครงสร้างเรื่องของสะพานอันนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ค่ะเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องของดินยุบค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเราเห็นแล้วว่าหลายๆจังหวัดเลยนะคะที่แถวระนองก็เคยเกิดเหตุของอ่าดินยุบลงไปเขาบอกว่าตอนนี้ค่ะบริเวณแถวอำเภอฉวางนะคะของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองตรงสวนผลไม้แล้วก็สวนยางพาราค่ะได้เกิดดินยุบลงไปนะคะเป็นวงกว้างประมาณยี่สิบเมตรลึกนับสิบเมตรเลยทีเดียวนะคะก็ทำให้ต้นยางพาราต้นผลไม้ต่างๆเนี่ยล่วงตามลงไปในหลุมลึกดังกล่าวด้วยนะคะซึ่งทางด้านนายสกลจันทรักษ์นายอำเภอฉวางของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็บอกว่าสันนิษฐานในเบื้องต้นน่าจะมาจากสาเหตุการทำเหมืองเก่าและในปัจจุบันเนี่ยยังมีการทำเหมืองอยู่แบบเดิมด้วยนะคะซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็เรียกว่ามีหลุมลึกแล้วก็กว้างกว่าสนามฟุตบอลด้วยแต่ตอนนี้ค่ะได้มีการเร่งประสานไปยังอุตสาหกรรมกรมทรัพยากรธรณีนะคะให้เข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้แล้วนะคะอืม
ค่ะ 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 ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็นำเชือกมากั้นเขตแล้วก็ปักป้ายอันตรายห้ามเข้าแล้วนะแต่ว่าอย่างที่เห็นก็จะมี
อืมค่ะ อืมอืม